ฟอร์ดไม่มีสีแดงนะคะ แต่ว่าคันนี้ทำการ wrap สติกเกอร์ 33 นะเป็นยางขนาด oversize นะคะ33คูณ 12.5 R20 คันนี้ช่วงล่างสุดมากนะ texture ของงาน Extreme เห็นไหมคะเขาจะมีลูกเล่นตัดสีด้วย สีอยู่กับรุ่นสปอร์ตนะคะขับ 2 เกียร์ออโต้และด้านขวาสีนะคะเป็นรุ่นขับ 4 นะคะ Wildtrak ตัวท็อปนั่นเองค่ะ ซึ่งทั้ง 2 คันเนี่ยแต่งออกมาได้สวยทั้ง 2 คันเลยนะคะ เดี๋ยวสิจะพามาชมทั้งความต่างนะคะ แล้วก็ชุดแต่งสำหรับ 2 คันนี้นะคะ ไปดูเลยค่ะ มาดูในส่วนของตัวด้านหน้านะคะ คันนี้เนี่ยเป็น Wildtrak นะคะ4x4 ราคาค่าตัวเนี่ยอยู่ที่ 1,329,000 บาท แต่ว่าความพิเศษของคันนี้คือทำสีแดงนะคะ Ford ไม่มีสีแดงนะคะ แต่ว่าคันนี้ทำการ wrap สติกเกอร์นะคะ เปลี่ยนสีตัวรถเนี่ยให้เป็นสีแดงนั่นเองนะคะ ทั้งคันเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์ชุดแต่งเนี่ยตั้งแต่ด้านบนเลยนะคะ ใส่เป็นตัวสกู๊ปตัวนี้นะคะ เป็นสกู๊ปฟิตนั่นเองนะคะทำเป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวม้าเนี่ยลูกค้าเลือกเป็นสีทองนั่นเองนะคะ และด้านหน้านะคะเป็นชุดเหล็กเลยนะคะ ตัวนี้เป็นงานของ Extreme นะคะ ซึ่งงานของ Extreme เนี่ยเขาจะต่างกับ ตัวชุดเหล็ก Outlander นะคะ ตัวนี้ชุดเหล็ก Outlander เนี่ยเขาจะมีในส่วนของตัวกระจังหน้า แต่ชุดเหล็ก Extreme นะคะกระจังหน้าของเขาไม่มี เพราะว่าเป็นชุดเหล็กโอบมาถึงตัวกระจังหน้าเลย มีสีสันในการตัดสีด้วยนะคะ มีสีแดงคำว่า Ford ตะแกรงรังผึ้งแบบนี้ และตัวไฟ mini light นะคะทำเป็นสีแดงนะคะ นี่เลย 3 จุดไฟ mini light ก็จะใหญ่กว่าเดิมนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวชุดเหล็กของเขาเนี่ยจะโอบมาถึงด้านข้างตรงข้างครอบไฟเลยนะคะ แล้วก็ชายกันชนด้านล่างเนี่ยเป็นเหล็กทั้งหมดตัดสลับนะคะ เป็นสีดำตัดแดงนั่นเองนะคะ ให้มัน match กับสีตัวรถที่ทำการ wrap มานั่นเองนะคะ มีทั้งไฟ double light 2ดวงนะคะ แล้วก็มีในส่วนของตัวด้านล่างเนี่ยมีกันกระแทกมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ห่วงโอเมก้าแบบนี้มีให้ครบเลย ในส่วนของออปชันตัวรถนะคะ ที่มากับตัวรถ Wildtrak เนี่ยได้กล้อง 360 องศา เซ็นเซอร์รอบคัน แล้วก็ระบบช่วยเหลือการขับขี่มีให้ครบเลยค่ะ ด้านข้างนะคะก็จะใส่ในส่วนของตัวคิ้วล้อนะคะขนาด 6 นิ้วแบบมีหมุด ซึ่งคิ้วล้อแบบนี้ค่ะ พี่เลือกได้นะจะเป็นคิ้วล้อแบบเรียบ คิ้วล้อมีหมุด หรือเป็นแบบฟันเฟืองนะคะ texture ของงาน Extreme เห็นไหมคะเขาจะมีลูกเล่นตัดสีด้วยนะคะ ตัวนี้มีคำว่า Extreme นะคะแต่สีแดงด้วยนะคันนี้เนี่ยยกความสูงนะคะขึ้นไป 2 นิ้วนะคะโช้คเดิมนะคะหนุนก้อนไป 2 นิ้ว ติดในส่วนของตัวปีกนกนะคะสีแดงเป็นงานออปชันนั่นเองค่ะ ใส่ในส่วนของตัวช่วงล่างเนี่ยเป็นลูกหมากกันโคลงก้อนหนุนเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวแม็กนะคะใส่เป็นแม็กก้านวายนะคะสีดำเงานะคะติดออฟเซ็ตอยู่ประมาณ 24 นะคะรัดกับยาง 33นะเป็นยางขนาด oversize นะคะ33คูณ 12.5 R20 ยางแบบนี้ค่ะพี่เอาไว้ลุยนะคะทาง offroad เข้าไซต์งานได้สบายๆเลยค่ะ texture นะคะสติกเกอร์ก็เป็นอีกหนึ่งงานเหมือนกันที่ลูกค้าเลือกติดนะคะทั้งมีตั้งแต่แก้มข้างเลยนะคะ แล้วก็มีในส่วนของตัวม้าด้วยนะคะ เป็นม้าสีดำแบบนี้นะสาดโคลนมาถึงด้านท้ายเลยนะ ราวหลังคาคุมโทนนะคะ ปกติราวหลังคา Wildtrak เนี่ยจะเป็นสีเงินนะคะ อันนี้คุมโทนสีดำตัดไปให้นะคะ บันไดข้างนะคะติดเป็นงานของ Hamer หน้าเหยียบเนี่ยมีในส่วนของตัวกันลื่นมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัว Hamer เนี่ยสามารถสั่งทำสีได้นะคะ แต่ว่าคันนี้เนี่ยเป็นตัดแดงเพราะฉะนั้นเนี่ย Hamer สีแดงก็ match กับสีตัวรถเหมือนกันค่ะ ด้านท้ายนะ roll bar ตัวนี้นะปกติ Wildtrak เนี่ยจะมี sport bar นะคะที่มากับโรงงานนะทำการถอดออกเลย แล้วก็ใส่ในส่วนของตัวครอบกระบะมาพร้อมกับชุดแต่งเหล็กนะคะที่เป็นงานของ Hamer นะคะตัวนี้ ทรงของเขาเนี่ยเป็นทรง Night Fury นะคะมีทั้งไฟสีแดงที่เป็นคำว่า Hamer นะคะแล้วก็ไฟเบรกมาให้ด้วยนะคะปลายท่อคู่นะคะไฟท้าย LED แบบ Full Set แบบนี้มาจากโรงงานอยู่แล้วค่ะ แต่ที่สำคัญเนี่ยรุ่น Wildtrak เนี่ยเขามีเซ็นเซอร์ตรวจจับมุมอับมาให้แล้วนะคะด้านท้ายมาพร้อมกับกล้องมองหลัง แล้วก็เซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ อะคริลิก Ranger สีดำติดเสริมเพิ่มเติมความหล่อเข้าไปนะคะและที่สำคัญนะคะด้านท้าย ใส่เป็นกันชนเหล็กนะคะเป็นงานของ Hamer เหมือนกันนะคะเหล็กของเขาเนี่ยหนาประมาณ 3 มิลนะคะมีเพจกันลื่นนะคะห่วงโอเมก้าไฟถอยนะคะก็ได้เป็น LED ด้วยนะคะนี่เลยครบๆแบบนี้นะคะชุดแต่งเต็มลำแบบนี้นะคะและที่สำคัญเนี่ย wrap สีทำเป็นสีแดงด้วยนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูอีกหนึ่งคันนะคะเป็นรุ่นสปอร์ตนะคะเกียร์ออโต้ขับเคลื่อน2ล้อราคาค่าตัวของเขาเนี่ยอยู่ที่ 984,000 บาทนะคะชุดแต่ง Outlander นะคะแล้วก็มี Hamer ด้วยนะคะด้านบนนะคะใส่เป็นในส่วนของตัว Scoop Fit นะคะทำเป็นสีนะคะดำตัดแดงโลโก้ม้าแดง มีอะคริลิกคำว่า Ranger สีแดงแบบนี้นะคะแล้วก็ในส่วนของตัวกระจังหน้าถ้าพี่ๆได้เห็นนะคะกระจังหน้าเขาจะรังสรรค์นะคะทำสีเป็นกรอบสีแดงนะคะเพิ่มความเข้มนะคะให้กับตัวด้านหน้ามาพร้อมกับโลโก้ฟอร์ดนะคะตัวหนังสือสีดำตัดขอบแดงนั่นเองค่ะมีไฟมีลายให้นะ3จุดนั่นเองเลือกเป็นสีขาวหรือสีส้มก็ได้นะคะในส่วนของตัวกันชนเหล็กงานเป็นคันนี้นะคะเป็นงาน Outlander นั่นเองนะคะมีห่วงลากสีแดงมีแผ่นกันกระแทกใต้ท้องเครื่องมาพร้อมกับไฟนะคะ double light 2ดวงแบบนี้ซ้ายขวามีให้เหมือนกันนะคะ นี่ในส่วนของตัวเครื่องนะคะรุ่นสปอร์ตนะก็จะได้เป็นเทอร์โบ1ลูกนะคะเกียร์ออโต้6 speed นั่นเองนะคะ170 แรงม้านะคะ ด้านข้างกระจกพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ด้วยที่มุมกระจกนะคะแล้วก็ในส่วนของคิ้วล้อก็ใส่เป็นคิ้วล้อ offroad นะคะแบบมีหมุด 6 นิ้วคันนี้ช่วงล่างสุดมากนะเพราะว่าเปลี่ยนในส่วนของตัวโช้ค 2.5 OEM พร้อม sub tank ปรับ 8 นั่นเองนะเปลี่ยนทั้งสปริงด้วยนะคะเพราะว่ากระบอกของโช้คเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะคะ ปีกนกปรับองศาใส่เป็นงานของตัว Profender นะคะสีแดงแบบนี้นะคะแล้วก็ลูกหมากกันโคลงอุปกรณ์ชุดยกติดให้ครบแล้วนะคะคันนี้ใส่แม็ก ติดออฟเซ็ตด้วยเป็นแม็กสีดำตัดขอบแดงนะคะออฟเซ็ตประมาณ 24 รัดกับยางคันนี้ใส่เป็นยาง 35 นะคะคูณ 12.5 I20 ซึ่งยางนะคะก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะคะเป็นยาง 35 นั่นเองนะคะเป็นยาง mud terrain นะคะ สติกเกอร์ด้านข้างก็เป็นลายรูปม้าสีแดงนะคะตัดกับรถสีดำนั่นเองค่ะนี่เลยสาดโคลนถึงด้านท้ายเลยนะคะแล้วก็ texture ของในส่วนของตัวบันไดข้างเป็นงานของ Hamer แต่ว่าเพิ่มในส่วนของพื้นหน้าเหยียบเนี่ยทำสีเป็นสีแดงนั่นเองนะคะตัวนี้มีไฟส่องสว่างนะคะด้านล่างให้ด้วยนะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะติดในส่วนของตัว rack นะคะวางบนหลังคาแล้วก็วางถาดใส่สัมภาระนะคะเป็นงานของ Hamer ซึ่งงานตัวนี้เขาจะมีในส่วนของตัวไฟ light bar นะด้านบนให้ด้วยนะคะเป็นแนวยาวแล้วก็ไฟสปอตไลท์2ดวงซ้ายขวา และยังไม่พอนะคะด้านข้างนะคะก็จะมีในส่วนของตัวไฟมาให้ด้วยนะสปอตไลท์ตรงนี้นะคะซ้ายขวา2ฝั่งเหมือนกันเอาไว้ ขนสัมภาระเอาไว้ออกทริปต่างๆนะคะส่วนด้านท้ายเนี่ยติดเป็น roll bar แขนยาวนะคะทรง Night Fury นั่นเองนะคะเป็นของ Hamer นั่นเองปลายท่อคู่นะคะมีทั้งไฟเบรกและตรงสื่อคำว่า Hamer เนี่ยเป็นไฟสีแดงมาให้ด้วยค่ะไฟท้ายตัวนี้เป็น LED นะคะแต่ว่ามันไม่ใช่ full set นะคะตัวนี้เป็น LED ที่มากับรถนั่นเองนะคะแล้วก็ใส่ในส่วนของตัวครอบไฟท้ายเข้าไปให้ ฝาครอบท้ายเว้าโลโก้นะคะรุ่นสปอร์ตเนี่ยจะมีในส่วนของตัวกล้องมองหลังเซ็นเซอร์จะไม่มีนะคะจะมีในส่วนของถ้าเซ็นเซอร์เนี่ยจะเป็นในรุ่นของ Wildtrak นั่นเอง ตัวฝาครอบท้ายนะคะทำเป็นสีดำตัดขอบแดงมาพร้อมกับอะคริลิกนะคะสีแดงแบบนี้นะคะแล้วก็กันชนเหล็กตัวนี้เป็นงานของ Hamer เหมือนกันนะคะมีทั้งไฟถอยที่ได้เป็น LED ด้วยนะคะเวลาถอยเนี่ย ก็จะเพิ่มความสว่างนะคะในการมองเห็นด้านท้ายนั่นเองค่ะเพจกันลื่นไฟส่องป้ายทะเบียนได้เป็น LED เห็นช่องรูๆแบบนี้อนาคตนะคะพี่ๆไปสามารถไปใส่บนลากปากนกก็ได้นะคะแล้วก็ในตัว ออปชันของตัวรถเนี่ยมีโหมดปรับการขับขี่นะคะเป็นโหมดลากพ่วงนะคะจะทำให้พี่ control สิ่งที่พี่ลากจูงเนี่ยได้ดีเลยค่ะนี่เลยค่ะก็จะเป็น2คันนะคะสำหรับวันนี้นะคะถ้าพี่ๆท่านไหนเนี่ยชื่นชอบนะคะสไตล์การแต่งรถทั้ง2คันนะคะแต่งได้หมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็สามารถเอามาแต่งได้นะคะสามารถสอบถามสิได้นะคะได้ที่เพจฟอร์ดผู้จัดการสิรินะคะหรือสายด่วนโทรตรงหาสินะคะได้ที่เบอร์ 095563 นะคะ 9444 สิบอกเลยนะการันตีเลยนะคะว่าเพจนี้นะคะรถแต่งสวยทุกคันนะคะ ฝากกดติดตามสิด้วยนะคะกดถูกใจให้สิด้วยนะคะยังไงพบกันวันรับรถนะคะบ๊ายบายค่ะ
This life sure has a sense of humor, a funny way of knocking you to the ground. It hits you hard when you least expect it.